สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนครับ วันนี้ก็พบกับเรา 2 คนเช่นเคยนะครับกับผมเอิร์ธครับ
TopTaro ครับ
วันนี้นะครับ Dev Drive ของเรานะฮะจะมีโอกาสดีนะครับที่จะได้ รีวิวรถทีเดียวถึง 2 รุ่นเลยนะฮะ
ใช่แล้วครับพี่เอิร์ธเรียกได้ว่ารถที่เรานำมารีวิวกันในวันนี้ครับเป็นรถอีโค Car ยอดนิยมของประเทศไทยครับโดยคันแรกครับนั่นก็คือ Toyota Yaris รุ่นท็อปสุด Sport Premium ครับ
ครับและอีกคันนะฮะก็จะเป็น Toyota Yaris Ativ Sport Premium เช่นเดียวกันครับซึ่งก็จะเป็นตัวท็อปเหมือนกันนะฮะ
ครับผม
โดยทั้ง 2คันนี้นะครับต้องถือว่าเป็นพี่น้องกันนะเพราะว่าอยู่ภายใต้ชายคาโตโยต้าเหมือนกันนะฮะแล้วก็เป็นรถอีโค Car เหมือนกันอีกด้วยนะครับ
ถูกต้องก็เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปทั้ง2รุ่นเลยแล้วก็เรียกได้ว่าเพิ่งเปิดตัวครับไปที่งาน Big Motor Sale ที่ผ่านมานี่เองครับ
ใช่แล้วครับแต่ถึงจะเป็นพี่น้องกันนะครับเป็นประเภทเดียวกันก็จริงครับแต่ว่ามันก็จะมีความแตกต่างกันหลายอย่างนะครับวันนี้นะฮะเราจะพาไปดูนะครับว่าทั้งสองรุ่นนะฮะมีความเหมือนและความแตกต่างอย่างไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวเราตามไปดูกันทีละอย่างเลยครับผม
ไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นความเหมือนนะครับของทั้งสองคันนี้ครับที่เครื่องยนต์กันก่อนเลยครับทั้ง Yaris Sport Premium นะครับแล้วก็ Yaris Ativ Sport Premium นะครับใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเลยครับคือรหัส 3NRFKE นะฮะ4สูบแถวเรียง DOHC นะฮะ16 วาล์วแบบ Dual VVT-iE ด้วยนะฮะขนาดความจุกระบอกสูบเนี่ยอยู่ที่ 1.2 ลิตรนะฮะหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ EFI นะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 92 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 109 นิวตันเมตรนะครับขับเคลื่อนล้อหน้านะครับด้วยเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi นะครับพร้อม Shift Lock ครับ
และอีกอย่างครับที่เหมือนกันระหว่าง Yaris และ Yaris Ativ ครับนั่นก็คือระบบของช่วงล่างครับที่ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงและด้านหลังครับเป็นแบบ Torsion Beam และ Coil Spring พร้อมเหล็กกันโคลงส่วนของล้อครับก็เป็นล้ออัลลอยนะครับผมขนาด 15 นิ้วแบบ two-tone ครับรัดด้วยยาง 185 60 R15 และระบบเบรกครับด้านหน้าเป็นแบบดิสเบรกและด้านหลังเป็นแบบดรัมเบรกทั้งคู่อีกด้วยครับ
ส่วนต่อมานะครับที่เหมือนกันทั้ง Yaris และ Yaris Ativ นะครับก็จะเป็นตัวของไฟหน้านะครับที่เป็นดีไซน์เดียวกันนะครับเป็นแบบ LED Multi Reflector นะครับพร้อมด้วย LED Light Guiding ที่เป็นเส้นอยู่ตรงนี้เลยนะตัวไฟหน้าครับสามารถควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าได้อัตโนมัตินะครับมีระบบ Follow Me Home นะครับสำหรับการเปิดไฟไว้ในตอนที่เราเดินออกจากรถได้นะมีไฟตัดหมอกด้านล่างตรงนี้นะฮะเป็นแบบ LED เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมี กรอบนะครับสีดำเพิ่มความสปอร์ตทั้งคู่ก็จะมีเหมือนกันเลยนะกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำนะครับพร้อมไฟเลี้ยวนะฮะและที่สำคัญครับมีเสาอากาศแบบครีบฉลามเช่นเดียวกันเลยครับ สำหรับระบบความปลอดภัยนะครับที่ให้มาในทั้ง 2 คันนะไม่ว่าจะเป็น Yaris หรือ Yaris Ativ นะฮะให้มาแบบจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งนะครับ ระบบเบรก ABS EBD ครับและระบบเสริมแรงเบรก BA นะฮะระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ครับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC ระบบความปลอดภัยก่อนการชน PCS นะครับ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน LDA กล้องบันทึกภาพหน้ารถและหลังรถนะฮะ กล้องมองหลังระบบกุญแจนิรภัย Immobilizer และสุดท้ายนะครับ กับระบบเตือนการโจรกรรม TDS ครับ
มาดูกันที่ความเหมือนภายในของทั้ง Yaris แล้วก็ Yaris Ativ กันบ้างนะครับผม การตกแต่งครับมาในธีมสีดำนะครับผม แล้วก็ตกแต่งตัดด้วยสีเทาเข้ม พวงมาลัยครับเป็นแบบ 3 ก้าน multifunction หุ้มหนังนะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้า EPS ปรับระดับได้ 2 ทิศทางขึ้นลงนะครับผม ปุ่มควบคุมชุดสวิตช์ด้านซ้ายก็จะควบคุมระบบความบันเทิง ชุดด้านขวาครับก็จะควบคุมตัวจอ MID ที่บริเวณหน้าปัดนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ครับหน้าปัดเป็นแบบมาตรวัดเรืองแสงที่มีรอบของเครื่องยนต์แสดงผลแล้วก็ความเร็วที่เป็นแบบเข็มด้วยนะครับ แล้วก็จอ MID ที่เป็นจอสีขนาด 4.2 นิ้วที่แสดงผลข้อมูลการขับขี่ก็เรียกได้ว่ามีแบบครบครันเลยทีเดียวนะครับผม ถัดมาครับตรงนี้มาพร้อมกับกระจกมองหลังนะครับผมที่เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติจะเห็นได้ว่ามีคำว่าออโต้อยู่ตรงนี้นะครับผม ขยับลงมา ที่เหมือนกันก็คือจอกลางความบันเทิงตรงนี้ครับ เป็นจอระบบสัมผัสขนาด 6.7 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Smart Device Link ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ครับ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง USB แล้วก็แบบไร้สายในแบบบลูทูธแล้วก็มีลำโพงครับ 6 ตำแหน่งนั่นเองครับ ถัดลงมาครับชุด ปรับอากาศก็เป็นแบบชุดปรับอากาศอัตโนมัติครับ ก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิ ปรับความแรงพัดลมได้ตรงนี้ก็เป็นตัวเลขแสดงผลอย่างชัดเจน และอีกจุดหนึ่งครับที่เหมือนกันแต่ว่าแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ นั่นก็คือเบาะที่นั่งครับหุ้มด้วยหนัง แต่ส่วนของ Yaris Ativ คันนี้ครับ ตัวตะเข็บครับจะเดินด้วยด้ายสีเทา ส่วนของ Yaris ครับก็จะเดินตะเข็บด้วยด้ายสีฟ้านั่นเองครับ
และอีกจุดนะครับที่เหมือนกันทั้ง Yaris และ Yaris Ativ ก็คือที่นั่งแถว 2 ด้านหลังเนี่ยนะครับจะมีช่อง USB นะให้สำหรับเสียบชาร์จ สมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตได้เลยครับ เราไล่ดูความเหมือนระหว่าง Yaris กับ Yaris Ativ กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูกันบ้างนะครับว่าความแตกต่างระหว่าง 2 รุ่นนี้นะมีอะไรบ้างครับ สิ่งแรกนะครับที่เห็นชัดเจนเป็นเรื่องของภาพลักษณ์นะฮะที่ตัว Yaris เองนะครับเป็นแบบแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ ส่วนตัว Yaris Ativ นะครับเป็นแบบ Sedan 4 ประตูนะฮะ แต่ที่พิเศษมากกว่าของ Yaris ก็คือมีตัวหลังคาดำนะครับแบบสปอร์ตให้เลือกซื้อได้ครับ แต่ถ้าเป็นของ Yaris Ativ เนี่ยไม่มีตัวที่เป็นหลังคาดำให้เลือกซื้อครับ
ส่วนมิติของตัวรถของทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับผมมีความแตกต่างกันเล็กน้อยครับผมโดยทั้ง 2 คันครับมีความกว้างครับอยู่ที่ 1,730 มิลลิเมตรและมีระยะฐานล้อกว้างครับ 1,550 มิลลิเมตรเท่ากัน แต่ Yaris ครับจะมีความยาวของตัวรถครับอยู่ที่ 4,165 มิลลิเมตรส่วน Yaris Ativ ครับมีความยาวอยู่ที่ 4,440 มิลลิเมตรและความสูงของ Yaris ครับอยู่ที่ 1,500 มิลลิเมตรส่วน Yaris Ativ ครับอยู่ที่ 1,475 มิลลิเมตรครับและสุดท้ายครับความแตกต่างอีกจุดหนึ่งครับนั่นก็คือความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถของ Yaris ครับจะสูง 135 มิลลิเมตรส่วนของ Yaris Ativ ครับสูง 133 มิลลิเมตรครับ
สิ่งที่แตกต่างกันอีกอย่างนะครับก็คือการออกแบบกระจังหน้านะครับถึงแม้ว่าตัวไฟและตัวด้านนี้จะออกแบบเหมือนกันนะครับแต่กระจังหน้าตรงนี้ครับจะมีความแตกต่างกันนะครับโดยของ Yaris นะครับเป็นการออกแบบที่เขาเรียกว่าแบบ mesh นะครับสีดำเงานะฮะส่วนที่เป็นของ Yaris Ativ นะครับตรงนี้จะแตกต่างกันนะครับจะเรียกว่าแบบ horizontal line สีดำเงาเช่นเดียวกันครับ
มาต่อกันที่ด้านหลังของทั้ง 2 รุ่นกันบ้างนะครับผมเริ่มกันที่ Yaris Ativ ครับเรียกได้ว่าโดดเด่นมาด้วย ducktail สีดำเงาบนฝากระโปรงท้ายนะครับผมตรงนี้แล้วก็ ไฟท้ายครับเป็นแบบ LED Light Guiding ที่จะมีดีไซน์ครับแตกต่างกับทาง Yaris แล้วก็ด้านล่างครับตัวสเกิร์ตตรงนี้ จะออกแบบมาในลักษณะของแนวเส้นตรงนะครับผมแล้วก็ตัวไฟทับทิมตรงนี้ครับจะถูกล้อมรอบด้วยสีดำเงานั่นเองขยับไปที่ส่วนของ Yaris ครับที่เป็นรถในรูปแบบของแฮชแบ็กก็แน่นอนครับว่าด้านหลังมาพร้อมกับฝาท้ายที่เปิดออกได้กว้างขวางนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ไฟ LED แบบ Light Guiding ครับดีไซน์รูปทรงของโคมเนี่ยก็จะแตกต่างกับเจ้า Yaris Ativ นั่นเองแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับตรงนี้ สเกิร์ตด้านหลังบริเวณไฟทับทิมครับก็จะถูกล้อมรอบด้วยสีเดียวกับตัวรถแต่จะมีการดีไซน์แล้วก็ความแตกต่างจาก Yaris Ativ ตรงนี้ครับก็คือมีลักษณะ แบบ diffuser สีดำเงานั่นเองครับ
และอีกส่วนนะฮะที่มีความแตกต่างกันระหว่าง Yaris กับ Yaris Ativ ก็คือตัวเบาะที่นั่งด้านหลังนี่เองนะครับตัว Yaris เนี่ยสามารถพับได้แบบ 60-40 นะครับสามารถเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระได้นะครับแต่ส่วนของ Yaris Ativ นั้นไม่สามารถพับเบาะได้ครับ เราสองคนก็ไล่กันไปจนครบแล้วนะครับระหว่างความเหมือนนะครับและก็ความแตกต่างระหว่าง Toyota Yaris Sport Premium นะครับกับ Yaris Ativ Sport Premium นะครับคราวนี้ครับเรามาดูมุมมองในการขับขี่กันบ้างดีกว่านะครับว่าทั้งสองคันเนี่ยจะมีความต่างกันหรือเปล่านะครับ
ได้เลยครับพี่เอิร์ธงั้นเดี๋ยวท็อปครับจะเริ่มกับที่ Yaris Ativ กันก่อนเลย
งั้นเดี๋ยวพี่เริ่มกันที่ Yaris กันก่อนเลยครับ แล้วเราสองคนนะฮะก็ได้ทดลองขับนะฮะทั้งสองคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใช่แล้วครับพี่เอิร์ธ
ก็พอจะจับ feeling ได้บ้างแล้วนะฮะว่า feeling การขับขี่เป็นยังไงบ้างเอาเริ่มที่ท็อปก่อนเลยว่าไงบ้าง
ต้องบอกว่าตอนแรกครับท็อปเนี่ยเริ่มขับที่ Yaris Ativ ครับต้องบอกว่าคือพวงมาลัยเนี่ยมันให้ความคล่องตัวนะ
อืม อืม
ในช่วงความเร็วต่ำเนี่ยมันก็เบาใช้ได้ครับแล้วก็ช่วงที่เราขับเดินทางไกลเองเนี่ยพวงมาลัยมันก็มีความหนืดปรับขึ้นมา
อืม อืม อ่า
ส่วนของเบาะที่นั่งต่างๆเนี่ย ส่วนตัวครับนั่งแล้วรู้สึกว่ามันอกกระชับดีเลยมันมีความสบายตัวเบาะเองเนี่ยมันสามารถที่จะปรับระดับสูงต่ำได้ทัศนวิสัยต่างๆกระจกมองข้างกระจกมองหลังเนี่ยใหญ่ชัดเจนมองได้เรียกได้ว่า
อืม อ่า อืม อ่า
รอบทิศเลยทีเดียวนะครับการขับขี่เครื่องยนต์เองก็ตอบสนองได้ดีครับ
อืม อืม
ในเมืองก็เรียกได้ว่าเหลือๆขับออกนอกเมืองความเร็ว100
อืม
120เนี่ยก็เรียกได้ว่าเหลือเฟือครับ
อ่า
ไปแบบเรื่อยๆต้องการจะเร่งแซงอะไรก็สามารถทำได้แล้วก็ยังมีโหมดเกียร์
อืม อืม
S
อืม
ก็เรียกได้ว่าเพิ่มพละกำลังให้กับรถอีกด้วยครับพี่เอิร์ธ
ก็จริงๆก็เห็นคล้ายๆกันนะครับแต่ว่า ทั้งสองคันนะครับให้ feeling ที่ใกล้เคียงกันนะ
ถูกต้อง
แต่ว่าต้องบอกนะครับว่าด้วยความที่มันเป็นรถ eco car นะ
ครับผม
มันไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าขั้นปรู๊ดปราดแบบออกตัวแรงอะไรเงี้ยแต่มันเป็นต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นรถที่นั่งสบายนะ
ถูกต้อง ใช่แล้วครับ
การเก็บเสียงที่ดีนะที่ต้องบอกว่าทั้งสองคันนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ
อ่าถูกต้อง ใช่เลย
การเก็บเสียงเราขับนะในย่านความเร็วสูงนะ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเสียงลมเนี่ยน้อยมาก
อืม อืมครับผม
นะ นั่งสบายนะครับแล้วก็การเกาะถนนเนี่ยก็ใกล้เคียงกัน
ใช่ครับ
นะครับอาจจะมีบ้างนะครับที่ตัว Yaris นะครับต้อง เห็นตามภาพว่า
อืม
ยาริสเนี่ยด้านท้ายก็จะมีความโยงขึ้นมานิดหนึ่งนะมันก็อาจจะมีช่วงเข้าโค้งเร็วๆเนี่ย
ถูกต้อง ใช่ครับ
อาจจะมีอาการด้านท้ายเล็กน้อยนะครับ
อืมใช่ครับ
ที่จะมากกว่าตัวเอทีฟนิดหน่อยนะครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันชัดเจนขนาดนั้น
ไม่ได้ต่างกันเยอะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าทั้งสองคันการขับขี่เนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับแทบจะจับไม่ได้เลยว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะฮะ
ครับผม ถูกต้อง แล้วก็ช่วงล่างเองครับต้องบอกว่ามันมีความแบบนุ่มหนึบนะมันให้การขับขี่แล้วก็การโดยสารเนี่ยที่สบายแล้วก็ขับขี่ได้แบบมั่นใจเลย
ใช่ อืม ใช่
ขับ ทางไกลต่างจังหวัดทางตรงยาวๆแบบเนี้ยแบบมั่นใจสบายๆเลยทีเดียว
อืม ใช่ครับคันนี้ก็แล้วแต่แล้วนะครับของแต่ละคนนะครับว่าจะชอบสไตล์ไหนนะก็ลองไปเลือกดูแล้วกันนะครับที่ศูนย์บริการนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับพี่น้องร่วมตระกูลเดียวกันนะครับทั้ง
อืม ถูกต้องใช่ครับ
Toyota Yaris Sport Premium นะครับแล้วก็ Yaris Ativ Sport Premium นะครับ
ครับผม
ที่เราได้เห็นไปทั้งหมดนะครับทั้งความเหมือนนะครับแล้วก็ความแตกต่างว่ามันมีอะไรบ้างครับแต่สิ่งสุดท้ายครับที่จะบอกคือสิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนนะครับก็คือเรื่องของราคานะครับ
อืม อ่าใช่เลยครับ
โดย Toyota Yaris Sport Premium ด้านหลังเนี่ยนะครับถ้าเป็นรุ่นท็อปนะครับราคาเริ่มต้นที่ 679,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นสีขาว Platinum White Pearl พร้อมหลังคาดำแบบคันนี้เลยนะครับ
ครับผม
ก็เพิ่มอีก 12,000 บาทนะครับ เป็น 691,000 บาทนะครับ
ส่วนของ Toyota Yaris Ativ Sport Premium คันนี้นะครับผมราคาก็เริ่มต้นครับอยู่ที่ 674,000 บาทครับ แต่ถ้าเป็นสี Platinum White Pearl ก็จะเพิ่มเงินอีก 7,000 บาท แต่ไม่มีรุ่นหลังคาดำให้เลือกเป็นออปชันนั่นเองครับ
ครับผมแต่สุดท้ายแล้วนะครับคันไหนนะครับจะเหมาะกับการใช้งานของคุณเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Yaris หรือว่าจะเป็น Yaris Ativ นะครับ
ครับผม
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คุณควรจะต้องไปลองนั่งนะครับ ลองขับลองสัมผัสด้วยตัวคุณเองนะครับ ที่ศูนย์บริการนะครับ และเมื่อใดก็ตามครับที่คุณได้ลองทั้งสองคันแล้ว คุณจะรู้เองครับว่าคันไหนใช่สำหรับคุณครับ
สำหรับ Test Drive ของเราในคลิปนี้ก็คงครบถ้วนแล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคน และทีมงานของเราด้วยครับ
ใช่แล้วครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับ Autodeft Channel บน YouTube ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อไหร่นะครับที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นไปใหม่นะครับ จะได้มีการเตือนไปนะครับ ไปที่เครื่องโทรศัพท์ของคุณหรือว่าเครื่อง PC ของคุณเลยนะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วเพื่อนๆนะครับก็จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ของเราตลอดไปเลยครับ ส่วนคลิปนี้นะครับคงหมดหน้าที่ของเราทั้งสองคนแล้วครับ กับผม EARTH ครับ
TopTaro ครับ
ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ